สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะตอนนี้เราอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนราชปรารภ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สามนะในการเคลื่อนย้าย รถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์จากโรงงานมักกะสันไปกรุงเทพ ถ้าเราจำความได้เนี่ยสองคลิปที่แล้วผมก็มาถ่ายนะตั้งแต่หมายเลขหกสิบเอ็ดแล้วก็หมายเลขห้าสิบสี่ สำหรับวันนี้นะก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายรถจักรไอน้ำ เท็นวิลเลอร์ E Class หมายเลข หนึ่งหกห้า จากโรงงานมักกะสันไปหากรุงเทพหัวลำโพง แต่เท่าที่ทราบมาวันนี้เนี่ยก็จะไม่มีการกลับขบวนที่มักกะสันนะเพราะว่าหัวรถจักรเนี่ยหันหน้าเข้าหัวลำโพงอยู่แล้ว ก็ถึงสามเหลี่ยมจิรดาก็จะ เลี้ยวซ้ายเข้าหัวลำโพงเลยเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้เปลี่ยนมุมมาดักที่จุดตัดทางรถไฟถนนราชปรารภ ยังไงเดี๋ยวเรามารอชมกันในคลิปนะครับ ในระหว่างนี้นะครับน่าจะมีรถไฟโดยสารขาเข้าเข้ากรุงเทพก่อน รู้สึกน่าจะเป็นขบวนสองเจ็ดหกนะด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพ มาจากทางด้านฝั่งขวา ก็มาชมขบวนสองเจ็ดหกนะเป็นน้ำจิ้มก่อน ก่อนที่เราจะชมการเคลื่อนย้ายรถจักรไอน้ำ ขบวนสองเจ็ดหกมาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงหวีด เสียงรถจักรอันสตอม สี่สองสองห้า ตอนนี้นะครับสัญญาณเครื่องกั้นเนี่ยก็ได้ดังขึ้น ส่วนรถจักรนะก็มาจอดรออยู่ทางด้านฝั่งมักกะสัน แต่ตอนนี้ไม้กั้นยังไม่ลงนะ น่าจะเป็นการเปิดสัญญาณเตือนก่อน ก็มีคนมารอถ่ายเยอะเลยนะครับผม บรรดาผู้ที่ชื่นชอบรถไฟ นี่นะครับเราก็จะเห็นคุณปู่เนี่ยจอดอยู่ทางด้านฝั่งนู้น ตอนนี้นะครับไม้กั้นทางฝั่งที่ผมยืนเนี่ยกำลังลง หัวรถจักรก็เปิดไฟหน้าแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับจะเป็นขบวนหนึ่งศูนย์หกสอง ต้นทางมักกะสันปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ลากรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์ เท็นวิลเลอร์ E Class หมายเลขหนึ่งหกห้า วันนี้พอขอรอก็คนเดิมนะพี่เจี๊ยบ เราเจอกัน <laughs> เจอกันทุกครั้งเลย <laughs> พี่เจี๊ยบก็ขาประจำนะรถจักรไอน้ำ ความเร็วน่าจะเหมือนเดิมนะสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ค่อยๆเคลื่อนช้าๆ สำหรับหมายเลขหัวรถจักรนะเป็นหัวรถจักรคุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งสอง ค่อยๆชมกันเพลินๆนะสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่นะครับพี่เจี๊ยบ เนี่ยทักทายพี่เจี๊ยบกันหน่อย สำหรับหัวรถจักรไอน้ำ เท็นวิลเลอร์ E Class หนึ่งหกห้า เนี่ย จะมีรถลำเลียงด้วยนะอยู่ทางด้านท้าย ถ้าเราจำได้รถจักรไอน้ำหมายเลขหกสิบเอ็ดแล้วก็ห้าสิบสี่เป็นรถจักรเปล่าไม่มีรถลำเลียงนะแต่คันนี้มี เดี๋ยวเราก็จะตามขบวนพิเศษนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับก็จะเคลื่อนไปด้วยความเร็วต่ำๆ ยังไงแล้วเดี๋ยว มาตามชมกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาพบกันที่บริเวณแยกยมราช จุดตัดทางรถไฟถนนเพชรบุรี เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่ก่อนจะเข้าหัวลำโพง เชดีครับ <laughs> เจอนะเชนะครับผมนะทักทักทายกันหน่อย นี่นะครับขบวนหนึ่งศูนย์หกสอง ทำขบวนโดยพขรพี่เจี๊ยบ ก็ทำการลากหัวรถจักรไอน้ำ E Class หมายเลขหนึ่งหกห้าเข้าหัวลำโพงนะครับผม ก็มีผู้คนที่ชื่นชอบรถไฟเนี่ยมารอถ่ายกันเพียบเลย ทั้งตรงฝั่งทางด้านนู้นแล้วก็ฝั่งที่ผมยืนอยู่ ถือได้ว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วก็น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะ ก็เหมือนเดิมนะคิดว่าเราก็คงจะล่ำลาไปได้แค่ตรงนี้ ยังไงเมื่อรถจักรไอน้ำแล้วก็รถประวัติศาสตร์เนี่ยไปที่หัวลำโพงครบแล้วผมก็จะไปตามถ่ายทีนะ สำหรับในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆที่นำมาให้ชมกัน กับการ เคลื่อนย้ายรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์ E Class หมายเลขหนึ่งหกห้า เราพบกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับ สวัสดีครับ